โอ้สวัสดีครับนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูครับกับยูนิคอร์นกันดั้มในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับนั่นคือนี่เลยครับ Unicorn Gundam Perfectibility นั่นเองนะครับซึ่งยูนิคอร์นกันดั้มร่างนี้เป็นบางนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคพอชั่นมาดูกล่องกันก่อนนะผมกับนี่เลยครับ The Gundam Base Limited Unicorn Gundam Perfectibility Destroy Mode นั่นเองนะครับหน้ากล่องครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับ โดยอย่างที่เห็นครับว่ายูนิคอร์นเครื่องนี้ครับคือยูนิคอร์นของบานาชนะครับแต่ว่าทำการเปลี่ยน Psycho Frame จากสีแดงเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ติดตั้งอาวุธของยูนิคอร์นกันดั้มทุกตัวที่เป็นอาวุธประจำตัวเนี่ยเข้าไปนั่นเองนะครับผมพร้อมกับอาวุธใหม่คือ Hyper Beam Javelin นั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะโดยกล่องนี้ครับออกมาในปี 2018 นะครับผมซึ่งขายเฉพาะที่กันดั้มเบสเท่านั้นนะครับ แล้วข้างๆกล่องก็จะบอกในเรื่องของที่ว่าอาวุธต่างๆครับให้อะไรมาบ้างต่อมาแล้วเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้โดยกล่องนี้เนี่ยครับผมได้มาจากกันดั้มเบสโคเรียตอนไปดูงานนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีขายในไทยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถไปซื้อที่กันดั้มเบสในไทยได้ตามปกติเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูของข้างในกันต่อดีกว่านะครับขอซูมกล้องเข้าไปนิดหนึ่งโอเคทีนี้ถามว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยให้มาครบทุกอย่างที่เป็นยูนิคอร์นกันดั้มนะครับอย่างแรกตัวของยูนิคอร์นกันดั้ม Perfectibility อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อาวุธให้มาเยอะมากนะครับมี Beam Saber ทั้งหมด 4 อันนะครับ2อันติดแขน 2 อันติดไหล่ไอ้2อันติดแขน 2 อันติด booster นะครับแต่ประเด็นว่าอันที่ติด booster เนี่ยมันหลุดง่ายมากผมเลยถอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ให้ part beam มาทั้งหมด 2 อันนะครับเป็น beam สีฟ้าในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้ในส่วนของตัวโล่ยูนิคอร์นกันดั้มของบานาชมานะครับเป็นแบบนี้เนอะซึ่งประเด็นคือมี part ติดมาให้นะครับมี part ติดหลังมาให้แต่ว่ามันไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าแขนแบนชีเนี่ยมันล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมงั้นถ้าเกิดจะเล่นโล่อันนี้ต้องถอดแขนออกก่อนนะครับ แบบนี้เนอะแล้วก็ตัวของอาวุธแบนชีที่เป็นส่วนของตัว Armor VN ตรงนี้นะครับต้องทำการเปลี่ยน part นะครับเป็น part ตอนเก็บกับ part ตอนเปิดในการยิงซึ่งประเด็นคือ part พวกนี้ครับมาใช้ในการถอดประกอบเพราะงั้นต้องบอกว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยยากนิดหนึ่งนะครับผมเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะมี beam magnum มาให้นะครับอาวุธประจำตัวของบานาชันเองนะครับผมแน่นอนว่าสามารถจับเป็นถือ2มือได้นะครับผมมีมือสับการจับมาให้นะครับตัวนี้สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าต้องถอดข้อมือออกเนอะแล้วก็จะมีตัวที่เป็น magazine มาให้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าสามารถติดที่กระโปรงหลังได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นในรูปแบบนี้แล้วก็อาวุธใหม่นะครับผม Armor Hyper Javelin นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าให้มา 2 แบบคือแบบกางออกแล้วก็แบบติดตั้งแบบเก็บเป็นในรูปแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันเดียวกับที่ให้มากับตัว Full Armor Unicorn หรือเปล่านะเพราะยังไม่ได้ต่อตัวนั้นนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างหนักมากก็เลยถอดออกมาก่อนนะครับเห็นว่าตัวที่เป็นที่จับเนี่ยยังใส่อยู่ที่มือตรงนี้เลยนะครับผมเป็นแบบนี้นะโอเคทีนี้ดูของที่ให้มากันมาเรียบร้อยแล้วเรามาดูตัวของ Unicorn Gundam แบบชัดๆกันดีกว่านะครับกับร่างของ Perfectibility ในรูปแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่า ความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับยูนิคอร์นกันดั้มในเวอร์ชันนี้ครับ ถ้าเกิดเราพูดกันแบบภายนอกเนี่ย มันดูไม่มีอะไรเนอะมันเหมือนกับตอนที่เราได้กันดั้มมาหลายกล่องใช่ไหมครับ แล้วแต่ละกล่องเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันหมดเลย แต่ว่ามีเกราะหลายแบบมาก แล้วเอาเกราะมายำรวมกันใช่ไหมครับ แขนของแบนชี2ตัว booster ของแบนชีนอแพ็คหลังของเฟเน็กซ์รวมกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือหุ่นร่างสุดยอดที่มันติดทุกอย่างเข้าไปด้วยกันใช่ไหมครับ ซึ่งประเด็นคือภายนอกเนี่ยมันเป็นแค่นั้นครับ แต่ว่าพอเราดูกันจริงๆเนี่ยรู้สึกว่า ตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสมชื่อ perfectibility มากๆเลยนะครับ คือมันเป็นยูนิคอร์นกันดั้มที่รวมทุกอย่างของยูนิคอร์นไว้ด้วยกันนั่นเองนะผมก็คือเหมือนกับว่าเป็นหุ่นร่างสุดยอดจริงๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่งด้านหน้าก็อย่างที่เห็นครับว่ายูนิคอร์นกันดั้มแบบติดตั้งทุกอย่างนะครับผมด้านหลังก็อย่างที่เห็นครับว่าแพ็คเฟนิกซ์มันค่อนข้างใหญ่มากก็เลยปิดทั้งหมดเลยนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้หลุดมานิดนึง เดี๋ยวผมโอเค กดใหม่ให้เรียบร้อยก่อนโอเคเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องของตัวโมนะครับอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าต้องบอกอย่างแรกเลยคือตัวโมตัวนี้นะครับมัน base มาจากยูนิคอร์นกันดั้มกล่องแรกสุดที่ออกมาเลยนะคือ HG ที่ออกมานานมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนั้นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดจะตอนเล่นเนี่ยก็จะเห็นครับว่าตัวนี้เนี่ยจะเล่นอะไรต่างๆค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเช่นตรง part ตัวนี้ต้องมีการเปลี่ยน part ตรงนี้ไม่สามารถขยับอะไรได้มากเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ต้องบอกครับว่ายูนิคอร์นที่ออกมาตอนนั้นเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของจุดขยับที่บางจุดมีปัญหากับเรื่องบาง part ที่หลุดง่ายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคเพราะทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของจุดขยับกันต่อดีกว่าครับก่อนจะไปเล่าเรื่องของ story ตัวนี้เนอะอย่างแรกครับจุดขยับเดี๋ยวผมขอ ถอด part เฟนิกออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าไอหางตรงเนี้ยตัว stabilizer ของเฟนิกเนี่ยครับมันขูดไปขูดมาแล้วผมรำคาญนะครับถอดออกแล้วกันเนอะโอเคทีนี้เรื่องของจุดขยับนะครับอย่างแรกเลยคือจุดขยับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วนหัวขยับได้ตามปกติขึ้นลงซ้ายขวาได้เต็มที่นะครับแต่ว่าเขามันยาวหน่อยเพราะฉะนั้นระวังโดนแขนด้วยเช่นกันนะครับส่วนแขนนะครับยกขึ้นได้เท่านี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่แน่นอนว่าระวังชนเขานะครับผมแล้วก็สามารถขยับขึ้นได้เต็มที่นะครับแต่แน่นอนว่าชนเขานะครับถ้าเกิดมาแบบนี้นะครับส่วนตัว booster แบนชีนอสามารถขยับได้แบบนี้นั่นเองนะครับผมแขนสามารถหมุนได้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นจุดขยับ 90 องศานะครับแต่ว่า part ตรงนี้เนี่ยมันเป็น part เก่าแล้วมันค่อนข้างไม่แน่นระดับนึงเพราะงั้นตรงนี้เวลาเล่นระวังด้วยเช่นกันนะครับมือสามารถหมุนได้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวปืนแบนชีเนี่ยครับมันจะค่อนข้างกระแทกง่ายนิดหนึ่งเพราะงั้นจะขยับอะไรก็ต้องระวังด้วยเพราะว่า part ของแบนชีนอตรงนี้นะครับมันเป็นสติกเกอร์นะเพราะงั้นถ้าเกิดขูดไปขูดมามากเนี่ยอาจจะสามารถขาดได้เช่นกันนะครับผมระวังตรงนี้ด้วยนะส่วนเอวนะครับผมบิดได้เต็มที่นะครับผมแต่ว่าเป็นหนึ่งจังหวะเท่านั้นนะครับส่วนขานะครับเตะไปข้างๆในนิดหนึ่งนะครับเตะไปข้างหลังได้เล็กน้อยมากๆนะครับเตะไปข้างหน้าได้สุดนะครับผมแต่กระโปรงหน้าตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น part เดียวกันแต่ผมหักกลางแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ผมมีการโมเรียบร้อยปกติมันจะทำการขยับขึ้นขยับลงพร้อมกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็ส่วนเข่านะครับอาจจะเห็นว่าเป็นจุดขยับ2จังหวะนะครับแต่ประเด็นคือ ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆแล้วครับขยับแบบนี้เข่าหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเข่าเวลาจะเล่นหรือเวลาจะตั้งท่าอะไรระวังด้วยเช่นกันนะครับผมไม่งั้นมันหลุดง่ายมากๆนะครับเป็นแบบนี้ส่วนขาสามารถบิดได้เต็มที่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เพราะงั้นถ้าเกิดเราพูดถึงภาพรวมของยูนิคอร์นในเวอร์ชันนี้นะครับขอเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วกันเนอะเพราะว่า ผมว่าเป็น beam magnum ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเข้ากว่านิดนึงนะครับวางคุณก่อน คือถ้าเกิดให้มองถึงภาพรวมเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันนี้ครับของยูนิคอร์นเนี่ยถ้าเกิดมันออกมาเร็วกว่านี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ดูดีมากๆแต่ถ้าเกิดเราเทียบกับมาตรฐาน HG ในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับอลังการไหมอลังการนะครับเท่ไหมเท่มากๆนะครับผมแล้วก็คุ้มราคาไหมคุ้มราคาสุดๆนะครับผมติดเข้าไปนะครับผมถ้าเกิดเรา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องของจุดขยับต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้ครับเนื่องจาก part มันค่อนข้างรกใช่ไหมครับทำให้จุดขยับต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือยูนิคอร์นเนี่ยครับจุดขยับมันค่อนข้างโอเคนะครับแต่เนื่องจาก part ต่างๆของมันเนี่ยค่อนข้างรกพอสมควรเลยทำให้การขยับต่างๆเนี่ยมันทำได้ยากนั่นเองนะครับผมเพราะว่าขยับแล้วก็ติดหลังบ้างติดไหล่บ้างอะไรพวกนี้นั่นเองนะผมแต่ถือว่าดูรวมครับค่อนข้างที่จะโอเคไม่ได้แย่มากเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่ามันเท่มากด้วยนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าในกล่องเนี่ยให้ part ยูนิคอร์นมาค่อนข้างครบเลยซึ่งนั่นแปลว่าในกล่องเนี่ยครับเราสามารถทำยูนิคอร์นตัวนี้ให้เป็นยูนิคอร์นของบานาดหรือทำเป็นแบนชีนอลได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนเฟเน็กทำไม่ได้เนื่องจากว่าไม่ได้มีเขามาให้นะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับกับตัว Unicorn Gundam Perfectibility นะครับโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของสเปคหุ่นนะครับแล้วก็อาวุธกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมายังไงมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเรื่องของชื่อก่อนละกันนะครับ Unicorn Perfectibility นะครับไม่ใช่ชื่อเต็มๆของตัวหุ่นนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ครับมีชื่อว่า Full Armor Unicorn Gundam Plan B นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Full Armor Unicorn ที่เปลี่ยนจากอาวุธติดตั้งมหาศาลที่ติดเข้าไปในตอนจบนะครับเปลี่ยนเป็นติดตั้งอาวุธของยูนิคอร์นเข้าไปแทนนะครับผมแต่ประเด็นคือตอนนั้นเนี่ยครับอย่างที่เห็นว่าอาวุธมันมีจำกัดใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้ทำการทำร่างนี้ใช้จริงนะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่าจาก ที่ simulation ในเรื่องบอกว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างของยูนิคอร์นที่เก่งกว่า Full Armor ปกติเยอะมาก เพราะว่าเห็นนะครับว่าอาวุธทุกอย่างคือ Arm Armor ซึ่งมันค่อนข้าง sync กับตัว Psycho Frame ของยูนิคอร์นนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับทำให้เรื่องของความสามารถต่างของยูนิคอร์นเนี่ยก็ถูก boost ขึ้นไปด้วยอาวุธด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้โดยในเรื่องนะครับอย่างที่บอกอย่างที่เห็นเลยนะว่าร่างนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ในเวอร์ชันปกติเนอะแต่ว่าจะใช้ครับในอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ ฉายที่ไหนของญี่ปุ่นผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือฉายนี้ที่หน้า ถ้าผมจำไม่ผิดคือฉายที่ตั้งตัว statue ยูนิคอร์นกันดั้มที่ตั้งอยู่1ต่อ1นั่นแหละครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็คือยูกบาราเนี่ยขับตัวนั้นไปสู้กับโอจีอองแต่ว่าไม่ได้มีดิดี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ในเวอร์ชันนี้ครับบานาสามารถชนะ Full Frontal ได้แบบไม่ยากเลยนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับต้องบอกว่าร่างนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยเช่นกันนะครับผม ทีนี้ถัดไปครับเรามาดูเรื่องของอาวุธกันดีกว่านะครับว่าร่างนี้เนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานยูนิคอร์นครับมีทุกอย่างนะครับผมวันคันหัวนะครับผม beam saber สี่ข้างสามารถใช้เป็นนิฟอนทาได้แน่นอนนะครับผมอันนี้ติดอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ความพิเศษของร่างนี้ครับเป็นเห็นเลยคือมีการติดตั้งอาวุธ Arm Armor ของยูนิคอร์นทุกเวอร์ชั่นเข้าไว้ด้วยกันนะครับผมอย่างแรกครับของแบนชีตรงนี้นะครับ Arm Armor เดี๋ยวนะของแบนชีคือ Arm Armor เอ้ยไม่ใช่สิ Phoenix สิ Phoenix Arm Armor DE นะครับผมหรือก็คือโล่สุดโกงของยูนิคอร์นนั่นเองนะครับเราสามารถถอดออกมาได้นะครับแต่ว่า ถอดยากนะครับถอดยากมากๆนะครับผม ในเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งเราว่าสามารถติดไหล่ติดแขนได้นะครับก็คือโล่ตัวนี้นั่นเองนะครับถามว่าโล่อันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับมันคือโล่ที่สามารถทำได้ทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกใช้เป็นโล่ปกตินะครับอย่างที่2ครับโล่อันนี้นะครับจะมี iField Generator ไว้เพราะฉะนั้นสามารถใช้ประโยชน์ในการป้องกันอาวุธเพชร beam ในทุกอย่างนะครับโดยในหนังเนี่ยครับยูนิคอร์นสามารถใช้โล่อันนี้นะครับป้องกันการโจมตีจาก Mega Beam ของเนโอจีอองได้นะครับถือว่าเป็นโล่ที่ค่อนข้างหนามากเลยนั่นเองนะผมรวมถึงยังสามารถใช้ในการยิงเป็นไฮ Mega Launcher ออกไปจากปากตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นอาวุธที่ค่อนข้างโกงมากรวมถึงมันสามารถใช้งานรูปแบบของ funnel ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะงั้นก็คือมีโล่สองอันนี้บินอยู่รอบๆด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นรูปแบบนี้ได้เหมือนกับเฟนิกซ์นะจะเป็นอันนี้ของตัวแบนชีนะครับแล้วก็ของไม่ใช่ของเฟนิกซ์นะครับแล้วก็ของแบนชีนะครับแบนชีเนี่ยติดไปทั้งหมดของ2เวอร์ชันเลยอย่างแรกของแบนชีนอนะครับก็คือ Armor XC นะครับอยู่ขนาดตรงนี้เนอะเจ้านี่ครับคือ อุปกรณ์ที่ช่วยในการขยายเขาใช้คำว่าอะไรนะผมคิดคำแป๊บหนึ่งนะครับคิดคำไม่ออกมันคืออุปกรณ์ที่ไว้ขยายประสาทสัมผัสการเป็น New Type ของคนขับนะครับให้คนขับเนี่ยรับรู้รอบตัวได้มากยิ่งขึ้น sync กับหุ่นได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มเรื่องของสมรรถภาพหุ่นให้ thrusters เนี่ยสามารถ boost เร็วขึ้นได้เช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแน่นอนว่าก็มาอยู่ที่คอนในด้านนี้ครับสามารถมี speed เร็วขึ้นกับตัวแบนชีได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น Armor DE ตรงนี้เข้าไปครับและยูนิคอร์นครับสามารถเร่งความเร็วสูงสุดเพิ่มเข้าไปได้อีกเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือใช้เป็น booster ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วก็อาวุธหลักเลยครับก็คือแขนของไม่ใช่สิจะเพิ่งไปตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะต้องถอด part ก็คือเจ้านี่ครับอาวุธใหม่นะครับ Armor HJ หรือก็คือ Armor Hyper Javelin นั่นเองนะครับผมเป็นหอกขนาดใหญ่นะครับติดเข้าไปก่อน แบบนี้ซึ่งแน่นอนว่ายูนิคอร์นครับเอามาจากตัวของกษัตริยารีแพร์นะครับจะเห็นว่าหอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างหนักมากจน part ของมันเองก็ยังไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับผมโดยหอกตัวนี้ครับคือหอกที่ยูนิคอร์นครับสามารถใช้โจมตีได้อย่างรุนแรงนะครับผมมันคือหอกที่ sync กับตัวไซโคเฟรมด้วยนะคือถ้าเกิดเป็นในเรียลเนี่ยตรงนี้เป็น part ไซโคเฟรมนะครับสามารถใช้ในการฟันอีกฝ่ายทะลวงอีกฝ่ายได้รวมถึงจะเป็นดาบสองคมด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปนี้ครับถือว่าเป็นอาวุธใหม่ที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าก็ตาม story เนี่ยเหมือนกับว่าตัวนี้นะครับจะเป็นอาวุธ prototype ของ Arm Armor เลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในเรื่องนี้จะเป็นของที่หยิบมาตอนสุดท้ายแต่ว่าของถ้าเกิดเป็นว่ากันตาม story เนี่ยมันคืออาวุธชิ้นแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาของตัว Arm Armor นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับทีนี้อย่างถัดไปนะครับอาวุธของแบนชีนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยก็คือใช้เป็นอาวุธหลักเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมด2อันด้วยกัน อันแรกแน่นอนครับว่า Armor VN นะครับหรือก็คือกรงเล็บความถี่สูงของแบนชีนั่นเองนะครับผมเจ้ากรงเล็บนี้ครับจะมี Psycho Frame ติดที่ข้างหน้าตรงนี้เนอะซึ่งมันสามารถใช้ในการกระชากครับเกราะต่างๆของ mobile suit เนี่ยให้ขาดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโดยในร่างนี้ครับบานาเนี่ยสามารถใช้ Armor ตัวนี้นะครับ ฟันในส่วนของตัวที่เป็นเยอจีอองเนี่ยให้ขาดได้เลยอย่างง่ายดายนั่นเองนะผมถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับเป็นแบบนี้นะแล้วก็สุดท้ายครับคือ beam rifle อันใหม่นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยบานาก็จะมีตัวที่เป็น beam magnum เนอะแต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่า beam magnum เนี่ยมันก็แรงแล้วล่ะแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยก็คืออาวุธเสริมเข้าไปนะครับโดยจริงๆนั่นมันสามารถถือ2มือได้ถ้าเกิดจะได้ต้องผมรีวิว SD เนี่ยผมสามารถถือ2มือได้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยครับมันไม่สามารถถืออาวุธเพิ่มได้เพราะว่ามือมันค่อนข้าง มาใส่ยากมากนะครับแล้วก็พาตรงนี้เนี่ยถือได้แค่มือขวาเท่านั้นนะครับผมทำให้ว่าหนักถ้าเกิดเป็น100 cc เนี่ยคือเราสามารถถือได้แค่มือนี้เท่านั้นนะครับประเด็นคือวิธีการถือของมันครับ ยากมากต้องทำการถอดแขนออกมาก่อนนะครับแล้วก็ดึง part ตรงนี้ออกนะครับแงะ part ตรงนี้ออกนะครับ คือคิดสภาพว่ามันเป็น HG นะครับที่เราต้องแงะ part ออกแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับมันไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็ผมยิ่งเพิ่งตัดเล็บมาด้วย นะครับแบบนี้แล้วก็นำ part นี้นะครับ แงะออกมาใส่เข้าไปใหม่ นะครับต้องถอดมือออกด้วยนะครับจะเห็นจากตรงนี้เนาะ ใส่แบบนี้หนึ่งฝั่งใส่ แบบนี้อีกฝั่งนะครับผม พึ่งผมขอกดไม่แน่นมากเพราะว่าเดี๋ยวต้องถอดออกนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็จะได้เป็น Armor นะครับผมอันนี้ชื่ออะไรนะ Armor BS นะครับผมซึ่งก็คือปืน Beam Rifle นะครับที่ข้อดีของมันเลยคือเป็น Beam Rifle ที่ติดระบบ Psycho Mule เข้าไปนะครับทำให้ Beam Rifle นั้นเนี่ยสามารถ sync กับคนขับได้แล้วก็มีการ track เป้าหมายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะผมเพราะว่าคนขับที่เป็น New Type เนี่ยก็สามารถใช้พลังจิตในการควบคุมการล็อกเป้าได้นะครับนั่นแปลว่ายูนิคอร์นในเวอร์ชันนี้ครับเราจะมี Mega Launcher ทั้งหมด3กระบอกด้วยกันในการยิงพร้อมกันนะครับคือตัวของปืนตรงนี้เราก็ที่เป็นในส่วนของตัวที่เป็น อะไรเดี๋ยวนะปีกเฟนิกซ์อีก2อันนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยค่อนครบถ้วนมากๆเลยนะครับมีอาวุธเรือประชิด2อันคือส่วนนี้เป็นกรงเล็บนะครับแล้วก็ Hyper Javelin นะครับซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างสเปคสูงมากและที่สามารถใช้ในการคือถ้าเกิดเป็นอาวุธสุดทั่วไปนะครับผมเชื่อว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยทำได้ในการโจมตีครั้งเดียวเลยนะครับอย่างถ้าเกิดเป็นกรงเล็บเนี่ยแบนชีได้โชว์ให้เห็นแล้วว่าแค่ครั้งเดียวก็ทำลายอาวุธสุดได้ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าขนาดใหญ่ของมันเนี่ยไม่ธรรมดามากๆนะครับสามารถโจมตีฝ่ายได้อย่างง่ายดายเลยแล้วก็ Mega Launcher 3กระบอกนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับทั้งยิงระยะไกลได้หรือจะเอานี้มาป้องกันก็ได้เช่นกันนะครับผมจะเป็นรูปแบบนี้ครับนั่นแปลว่ายูนิคอร์นในเวอร์ชันนี้นะครับถึงว่าตัวโมของมันเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เลยว่าเวอร์ชัน SD ทำดีกว่านะครับแต่พอมันออกมาตอนหลังแล้วเนอะก็คือจริงๆเวอร์ชันนี้เนี่ยครับ เป็นยูนิคอร์นที่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ทั้งการโจมตีระยะประชิดด้วยอาวุธ2อย่างคือ Hyper Javelin แล้วก็ด้วยของกรงเล็บเนี่ยครับ มันรุนแรงมากๆ แล้วก็ทำลาย mobile suit ได้อย่างง่ายดายเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นระยะไกลเนี่ยครับ เรามีทั้งโล่ Armor DE ตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่สามารถยิง beam Mega Launcher ได้ แล้วก็มีในส่วนตัวที่เป็น Armor B R V BS เนี่ยครับที่สามารถยิง beam rifle อย่างรุนแรงได้ใส่ฝ่ายใช่ไหมครับ มันทำให้อาวุธการโจมตีระยะไกลอย่างตัวนี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างโกงมากเช่นกันนะครับผมหรือถ้าเกิดเป็นเรื่องของความเร็วเนี่ยครับก็มีทั้งการใช้ DE เร่งความเร็ว หรือใช้ XN ตัวนี้ XC ตัวนี้ในการเพิ่มความเร็วด้วยเช่นกันนะครับผมหรือทำให้ตัวคนขับเนี่ยสามารถตอบสนองต่างๆได้ไวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็สำคัญเลยคือเรื่องของการป้องกันครับยูนิคอร์นเนี่ยมี NTD System เนอะเพราะฉะนั้นเรื่องของ Psycho Mill Funnel ต่างๆเนี่ยครับไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วหรือถ้าเกิดเป็น Mega Launcher นะครับก็สามารถนำ DE นะครับมาเปิด iField ป้องกันอีกนะครับผมทำให้ร่างนี้ครับถือว่าเป็นยูนิคอร์นเวอร์ชันที่ โกงสุดๆนะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การติดอาวุธทุกอย่างยูนิคอร์นเข้าไปนะครับแต่เรื่องของความสามารถต่างๆเรื่องของพลังต่างๆของยูนิคอร์นเนี่ยครับเพราะมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับมันเก่งมันหุ่นที่ถือว่าขี้โกงแล้วนะครับทำให้มันเนี่ยครับแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับกับตัว Unicorn Perfectibility นะครับถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่น่ากลัวแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยนะครับกับยูนิคอร์นในแบบนี้นะแต่ว่า ถ้าเกิดผมบอกครับว่าแบบนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยครับ Unicorn Perfectibility ในเวอร์ชันนี้ครับยังไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้ายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดกันถึงตามเนื้อเรื่องเนี่ยครับได้มียูนิคอร์นกันดั้มอีกเวอร์ชันหนึ่งถูก plan ขึ้นมานะครับมีชื่อว่า Unicorn Gundam Perfectibility Divine นะครับร่างนั้นครับไม่ใช่ Unicorn Gundam Perfectibility ธรรมดาครับแต่นำ part ของ Full Armor Unicorn Gundam ติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับผมถามว่าติดอะไรเพิ่มขึ้นบ้างครับอย่างแรกเลยครับจะมีโล่ติดเข้ามาอีกอันหนึ่งข้างหลังนะครับผมก็คือติด 3 อันเหมือนกับ Unicorn Gundam Full Armor เลยนะแล้วก็โล่อันที่ติดเข้ามาครับจะมี Gatling gun ติดเข้าไปด้วยนะครับผม 1 อันเอ้ย2อันนั่นแปลว่าสามารถใช้เป็น bridge ในการยิง Gatling ได้แบบที่บานาดใช้ในเรื่องเลยนะครับอันนี้เพิ่มอันแรกเนอะอย่างที่2นะครับจะมีตัว Grenade Launcher แล้วก็บาซูก้าที่เหมือนกับติดเรื่องเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมทำให้เรื่องของการระยะใกล้มีประสิทธิภาพการโจมตีมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นในรูปแบบนี้สามารถยิงแบบประดับ สามารถกระจายเป้าใส่ฝ่ายได้หลายเป้าพร้อมกันด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีการติดตั้งครับ beam magnum เข้าไป 2 กระบอกนะครับซึ่งจะติดที่ขาแบบนี้นะครับทำให้บรรดาสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีวิธีให้รู้กันครับว่ามันรุนแรงมากนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะแล้วก็จะมีการติดตั้งแท้งเสริมความเร็วของ Full Armor เข้าไปข้างหลังอีกเพิ่มอีกแท้งหนึ่งอีก 2 แท้งนะครับทำให้เรื่องของพลังงานสำรองเนี่ยสามารถมีงานใช้ได้แล้วก็สามารถพุ่งด้วยความเร็วสูงได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งร่างนั้นเนี่ยครับมันคือ Full Armor Unicorn ผสมกับ Perfectibility เพราะฉะนั้นเนี่ยครับความโกงของมันก็คือเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าร่างนี้เนี่ยยังเห็นว่าอาวุธมันเยอะก็จริงครับแต่ว่าไม่สามารถเล็งเป้าหลายเป้าพร้อมกันได้เนอะเพราะว่าอาวุธต่างๆเนี่ยมันคืออาวุธที่สำหรับใช้โจมตีเหมือนกับเป้าเดียว 2 เป้าใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมี part ของตัวที่เป็น Unicorn Full Armor เข้าไปนะครับมันก็สามารถโจมตีหลายเป้าเพิ่มได้ด้วยเช่นกันนะครับผมทั้งเรื่องของการยิงจรวด missile รัวๆหรือการยิง Grenade Launcher หรือการใช้ funnel ทั้งหมด 3 อันลุมโจมตีอีกฝ่ายนะครับก็สามารถทำได้นะครับทำให้ยูนิคอร์นร่างถัดไปนะครับเป็นร่างที่ ผมแค่อ่านก็รู้สึกว่ามันขี้โกงมากๆแล้วนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่ใช้งานจริงแล้วก็ทำจริงแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นโมผมเชื่อว่าสามารถโมขึ้นมาได้นะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคทีนี้ถ้าเกิดให้สรุปนะครับใส่โล่กลับก่อน ปึ๊บ สองฝั่งนะครับปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วถามว่ายูนิคอร์นร่างนี้สรุปแล้วต่อเสร็จแล้วเนี่ยรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับมันนะครับอย่างแรกเลยครับคือในเรื่องของความสวยงามนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะผมเป็นยูนิคอร์นกันดั้มที่เท่แบบเท่มากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเหมือนกับตอนที่เราเล่นโมนะเอา part มาติดกันระบบเป็นร่างสุดยอดแต่มันสวยจริงๆแล้วมันก็ดูดีมากสำหรับยูนิคอร์นเวอร์ชันนี้นะครับเรื่องของความสวยงามนะครับสอบผ่านนะครับแต่ประเด็นก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ มันเก่ามากๆนะครับคือถ้าเกิดให้พูดเนี่ยมันเหมือนกับโมอายุประมาณเกือบน่าจะ10 ปีที่แล้วได้นะครับทำให้เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึงเข่าขยับได้ไม่เต็มที่แขนขยับไปขยับมาจะหลุดเอาบ้าง part ตรงนั้นมีปัญหานิดนึงอะไรบ้างแบบนี้ part ตรงนี้ต้องแบบถอดใส่ใช่ไหมครับทำให้รู้สึกว่ามันไม่สุดเท่าที่ควรนะครับผมคือโอเคภายนอกเนี่ยมันสวยมันเล่นได้เอามาตั้งโชว์ได้แต่พอเราจับมาแล้วนะครับจะรู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างที่ขาดหายออกไปมันมีอะไรสักอย่างที่ดูไม่เต็มที่ใช่ไหมครับรู้สึกว่ามันยังสามารถอัปเกรดได้มากกว่านี้อีกนะครับผมแล้วก็สำคัญเลยครับคือ กล่องนี้เป็นกล่องที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับคือได้เทียบเนี่ยตอนผมรีวิวตัวที่เป็น SD ใช่ไหมครับ SD เนี่ยเราแปลงร่างได้เราปรับโหมดได้เราต่อเป็นแบนชีต่อเป็นยูนิคอร์นต่อเป็นเฟเน็กครบได้ซึ่งตัวนั้นนะครับมันถือว่าเล่นสนุกมากๆแล้วก็มันมีอะไรให้เล่นเยอะเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเวอร์ชันนั้นเนี่ยเราสามารถเล่น V Magnum ได้หลายแบบมากๆด้วยเช่นกันใช่ไหมครับแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยน่าจะเป็น HG มันเลยค่อนข้างมีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งในเรื่องของปืนที่อยู่ได้แค่ข้างเดียวเท่านั้นตัวโล่ตรงนี้ที่ไม่ตัวกรงเล็บตรงนี้ที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตัวปืนตรงนี้ที่ต้องปรับ part ไปไม่สามารถเก็บไปได้ในรูปแบบนี้ครับได้หลายอย่างรู้สึกไม่สุดไม่เต็มที่นะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดได้พูดนะครับ คือถ้าเกิดอยากซื้อมาตั้งโชว์เนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งโชว์ได้นะครับมันสวยมันได้ราคาเต็มที่เลยนะครับมันคุ้มค่าคุ้มราคามากถ้าเกิดคุณซื้อมาตั้งโชว์เด้อแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบอัปเกรดเวอร์ชันขึ้นไปนะครับผมเชื่อว่า Unicorn RG ทำได้ดีกว่านี้นะครับผมถ้าเกิดจะซื้อมาแบบเอาสวยเต็มที่เลยเนี่ยแล้วอัปเกรดราคานี้เนี่ยผมเชื่อว่า RG นะครับคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับผมหรือถ้าเกิดอยากซื้อมาเล่นนะครับผมเอาแบบเล่นเต็มที่เลยไม่ต้องกังวลว่ามันเป็นตัว limited เนี่ยครับเป็นตัวเวอร์ชัน SD เล่นสนุกกว่านะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับก็ได้ให้สรุปเลยคือตัวนี้เนี่ยครับมันสวยมันเท่มันดูดีอาวุธมันครบก็จริงครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ไม่สุดสักทางนะครับผมคือมันไม่สุดนะครับแล้วมันจะรู้สึกหงุดหงิดแบบนั้นใช่ไหมถ้าเกิดเราได้สุดแบบ อยากเล่นสนุกสุดๆไปเลย SD อยากได้สุดๆไปเลยก็เป็น PG ไม่ใช่ PG สิ PG มันทีบันไดแล้วก็แพงมากด้วยเป็น RG ไปนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับหรือถ้าเกิดอยากได้ตัวใหญ่เป็น MG ผมจะได้ว่ามีอยู่เช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับเพราะงั้นถ้าเกิดให้พูดคือตัวนี้ครับถามว่าผิดหวังไหมไม่ผิดหวังรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่นะครับผม SD ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันสนุกกว่านี้เยอะนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะนี่นะครับคือการรีวิวจำวันนี้ครับกับ Unicorn Gundam Perfectibility นั่นเองนะผมซึ่งถามว่าเท่ไหมเท่ถามว่าสวยไหมสวยถามว่าอลังการไหมอลังการมากนะครับแต่มันไม่สุดสักทางนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับคือมันคุ้มถ้าเกิดคุณจะซื้อมาตั้งโชว์แต่มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าคุณจะซื้อมาเล่นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรดราคาได้อัปเกรดเป็น RG เถอะนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะการรีวิวจำนี้ครับก็จะมีเท่านี้นะพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับบ๊ายบาย